สวัสดีครับ ครูหนุ่มChristianPingpong ไม้ บัตเตอร์ฟลายโอเทล็อก ALC ยางวินนิเทลวินเนียน เซเลคเต็ด โดนิกอาคูด้า S3 เสื้อโดมยิงพร้าว กางเกงอาดิดาสเอ๊ะกางเกงบัตเตอร์ฟลายรองเท้าแตะ return บอร์ดนะครับผม ครับ